เรื่องจริง Night Life ตอนนี้ได้มีโอกาสกลับไปเล่นไหม
ก็มีบ้างครับผมแต่ก็อาจจะไม่ได้เป็น contact rugby ก็คือไม่ได้ชนครับผมแต่เป็นรักบี้แปะๆครับผมใช่ครับเป็น
อืม อืม
touch rugby มากกว่าก็จะได้ cardio ก็กฎกติกาก็ใกล้เคียงครับผมแต่แค่ไม่ได้มีการชนกัน
อืม ไม่เจ็บ
ใช่ครับไม่เจ็บ
เอาอย่างนั้นไม่เจ็บแล้วกัน
ครับผม
ตอนเรียนมหาลัยเรียนที่ไหน
เรียนที่มหาวิทยาลัยมหิดลครับผม
ที่ศาลายา
ศาลายาครับผม้
โอ เดี๋ยวก่อนแม่ไปรับไปส่งมาจากศาลายาเลยเหรอ
อ๋อตอนนั้นผมอยู่หอครับผมก็อยู่ที่คอนโดหลังมหาลัยก็เลยเดินทางสะดวกมากขึ้นครับผมเพราะว่าจะไปกลับจากบ้านก็ชั่วโมงหนึ่งครับพี่พีเคเหนื่อยเกิน
อืมอืมอืม อืม ใช่ ใช่แล้วรถติดด้วย
รถติดมากครับผม
ตอนนั้นเรียนสายไหน
ก็เลยไม่ไหวครับ วิศวะคอมพิวเตอร์อินเตอร์ครับผม
จริงเหรอ
ครับผม
แล้วเราจบวิศวะคอมพิวเตอร์เหรอ
ใช่ครับผม
เดี๋ยวกันนะตอนนั้นที่เข้ามหิดลเนี่ยตอนนั้นเราเข้า Face Men Thailand ยัง
เข้า The Face Men ตอนปี2ครับผม
แบ่งเวลายังไงอ่ะ
ผมเป็นคนที่แบ่งเวลาค่อนข้างดีอยู่แล้วครับผมตั้งแต่ มัธยมผมก็เล่นกีฬาไปแข่งกีฬากับทีมชาติอะไรอย่างเงี้ยผมเราก็ต้อง
อืม อืม
take time off จากการเรียนคือเราก็ต้องแบบโอเคการเรียนก็คือการเรียนเราต้องคอยแบบ
อืม
keep up ตลอดเวลานะเราห้ามทิ้งตรงนี้แล้วก็เราก็ต้องทำหน้าที่ของเราเป็นนักกีฬาให้เต็มที่เหมือนกันก็คือเราต้องจัดแจงเวลาให้ดีครับผมก็เลยเหมือนกับว่ามี
อืม
skill ทักษะการแบบ multitasking ค่อนข้างสูงตั้งแต่มัธยมแล้วก็เลยกลายเป็นว่าตอนเข้ามหาลัยเนี่ยเราก็สามารถโอเคเหมือนกับว่าถ้าวันไหนเราไม่เรียนเราค่อยตามงานจากเพื่อนทีหลังอะไรเงี้ย
อืม แต่ดูนะที่พี่รู้มาคือเรียนด้วยใช่ไหม
ครับผม
2 Face Men Thailand ด้วย
ครับผม
3กีฬา
ครับ
4ดนตรีด้วยเหรอ
<laughs> ครับผมก็มีช่วงหนึ่งก็เล่นวงกับเพื่อนอะไรเงี้ยครับผม
อยู่ในวงด้วย
ใช่ครับผมครับตีกลองครับ
อ๋อเหรอ
ครับผม
ทำไมถึงชอบกลอง
คือคุณพ่อเป็นนักดนตรีด้วยครับผมก็เลยเหมือนกับว่าที่บ้านก็ถูกปลูกฝังมาด้วยดนตรีร็อกคุณพ่อก็เล่นวงทุกวันศุกร์แต่ก่อนนะครับผมก็เลยเหมือนกับว่าเราก็เห็นเพื่อนๆพ่อๆที่แบบเข้ามาซ้อมดนตรีกันทุกๆอาทิตย์เนี่ยครับผมก็แบบมีความชอบแล้วก็ได้ตีกลองตั้งแต่ประมาณ5
อืม อืม
ขวบเลยครับคุณพ่อไปส่งเรียน
เครื่องดนตรีทั้งหมดเราถนัดกลองมากที่สุด
ถนัดมากที่สุดครับผมแต่ก็ถ้ากีตาร์เบสร้องเพลงก็พอได้ใช่ครับ
แต่ว่าถ้าแบบว่า comfort zone ก็คือ
Comfort zone is behind the drums ครับผมใช่ครับ
อยู่หลังกลองอยู่หลังกลองนั่นเลยนะครับสิ่งที่คิมถนัดก็คือ multitasking ได้อะไรจากการ multitasking
คือผมรู้สึกว่าเราสามารถทำได้หลายอย่างขึ้นเราเหมือนกับว่าโยนแห
อืม
ไปกว้างๆแล้วก็ได้ปลากลับมาเยอะครับผมคืออันนี้ผมรู้สึกว่ามันก็เป็นข้อดีแต่บางทีเนี่ยมันก็มีข้อเสียเหมือนกันครับผมตรงที่ว่าพอเรา
อืมอืม อืม
multitask เราไม่สามารถทำอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งให้ดีที่สุด
ให้ดีที่สุดได้
ใช่ครับซึ่งผมเคยเจอพี่มาจากประเทศเยอรมันเขาเป็นเหมือน senior ในแผนกของเขาเขาก็บอกว่าวัฒนธรรมของเยอรมันเนี่ยเขาปลูกฝังมาเลยให้ทุกคนเนี่ยเก่งแค่อย่างใดอย่างหนึ่ง
อืม อ๋อเหรอ
ใช่ครับผมซึ่งพอเหมือนแบบไปคุยกับเขาก็เหมือนแบบเปิดมุมมองใหม่ ซึ่งผมก็คิดว่าเอ๊ะหรือว่าตัวเองต้องทำแบบนั้น ผมก็เลยลองทำดูสักแป๊บหนึ่งไม่ได้
ทำไม่ได้ทำไม่ได้
ทำไม่ได้เลยครับผม
คิดไหมว่าตัวเองเหมือนเป็ด
เป็ดยังไงครับพี่พีเค
คือเป็ดน่ะมันว่ายน้ำก็ได้มันบินก็ได้แต่มันทำไม่ดีสักอย่างหนึ่งเหมือนพี่อย่างเงี้ย
ครับผม อ๋ อใช่
พี่มองตัวเองเป็นเป็ดตลอดคือจะแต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 ะพร้อมกันเลยอ่ะ
ครับผม
แต่มันไม่ A ไม่ A ไม่ A อาจจะอยู่ที่ B B บวก
C อะไรบ้างใช่ไหมครับใช่เหมือนกันครับพี่พีเค
ใช่ไหม เอาแต่อย่างน้อยคิมก็ยังได้ Excel ในเรื่องของการประกวด
ครับผม
ของ Miss International ด้วย
ใช่ครับ ซึ่งจริง ๆ แล้วบริบทของการประกวดเนี่ยผมรู้สึกว่าการเป็นเป็ดนี้มันเป็น advantage มากเลยนะครับผม
ทำไมอ่ะ
เพราะว่ามันต้องการหลายอย่างนะพี่พีเคโอเค
อืม
หน้าตาดีมันก็เป็นเรื่องที่เราไม่สามารถควบคุมได้ใช่ไหมครับ แต่หนึ่งการพูด
อืม
การแสดงการเดินใช่ไหมครับ
ใช่
การวางตัว ซึ่งมันเป็น soft skill แล้วมันเป็นหลาย ๆ อย่างที่เราต้อง master ให้ได้ครับผมและถ้าเรามี
อืม
skill รอบด้านตรงเนี้ยเราเอาไปใช้ในการประกวดมันสบายมาก ๆ เลยนะ
คนประกวดคนอื่นเขารู้ไหมว่าในแบบหรือว่าคนที่ลงประกวดที่ดีต้อง multitasking ได้
อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันครับผม แต่ถ้าเกิดเป็นเวทีนางงามเนี่ยเขาก็คงจะรู้แล้ว เพราะแบบเวลาการ train มันก็ต้องแบบ train เดินแบบ train การตอบคำถามการวางตัวทัศนคติเนี่ยครับ
ใช่ ใช่
แต่เวทีผู้ชายมันยังไม่มีในถึงระดับนั้นที่ต้องมาแบบ
อืม
train หนักมาก เพราะว่าอาจจะแบบ coverage มันยังไม่เยอะขนาดเวทีนางงามใช่ไหมครับผมแต่ผมรู้สึกว่าถ้าเกิดคุณอยากจะชนะจริง
อืม
ๆ มันต้องทำตาม step นางงามเลยครับผมต้อง
อืม
train ต้องทำปรับเปลี่ยนทัศนคติของเราให้เป็นคนที่มองโลกในแง่บวกอะไรเงี้ยเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่นได้มันต้อง
ดีมาก อืม ครับผม
train เยอะมากจริง
อืม
ๆ ครับผม
พี่ถามหน่อย
ครับ
มหิดลอินเตอร์ปี2เป็นเรียนด้วยนักกีฬาด้วยและดนตรีด้วยและ Face Men Thailand ด้วย
ครับ ครับผม
ฮอตขนาดไหน
นิดนึงละกันครับผมก็ไปนิดนึงก็มีคนเข้าหา
ยังไงอะ แม่ไม่ดูอยู่ไม่เป็นไรแม่ไม่ดูหรอกมันดึกแล้ว
<laughs> ไม่ครับคือมีพวกกิจกรรมรับน้องอะไรอย่างนี้ด้วยครับผมเหมือนตอนนั้นก็เราอยู่ปี 2 เราเป็นพี่กลุ่มใช่ไหมครับผมเราเป็นพี่ที่ต้องดูแลน้องๆ ก็เวลาแบบ มีงานอะไรออกไปก็มีน้องๆกรี๊ดอะไรบ้างครับเพื่อนๆกรี๊ดอะไรก็นิดนึงครับผมเขินครับ
เขินไหม
<laughs> ตอนนี้ก็ยังเขินอยู่เลยครับผมถ้ามีคนกรี๊ดอะไรเยอะๆ
จริงเหรอ
จริงครับไม่ชิน
ทีมงานพี่ชอบเรามากเลยนะ ยังเขินอยู่เหรอ
<laughs> จริงเหรอครับยังเขินครับเขินครับ
มีคนบอกว่าพี่คิมขอถ่ายรูปหน่อย
แต่แบบนั้นโอเคครับมาได้เลยครับผมแต่ก็แบบถ้าคนชมเยอะๆก็จะเขิน
อืม อืม
อยู่แล้วครับ
อ่ะจะเรียกว่าคิมเนี่ยแจ้งเกิดในวงการบันเทิงบ้านเรานะผ่าน Face Men Thailand
ใช่ครับ
ก็ว่าได้ใช่ไหมตอนนั้นเข้ามาอยู่ในกลุ่ม
ครับผม
Face Men ได้ยังไง
เหมือนกับว่าผมมีเพื่อนที่มหาลัยครับผมเขาก็เป็นนายแบบเป็นนักดนตรีอยู่วงเดียวกันครับผมเราก็แบบเหมือนคุยคุยกันว่าแบบเอ๊ะมันมี
อืม
The Face มานะอยากจะแบบไปประกวดไหมตอนแรกผมว่าจะไปดีหรออะไรเงี้ยแต่ก็เหมือนตอนนั้นก็มีแบบโมเดลลิ่งก็แบบมาทาบทามว่าแบบเอ้ยอยากไปส่งงานอะไรงี้แต่ก็แบบยังไม่มีที่ไหนที่มาเป็นตัวเป็นตนครับผมก็เลยแบบว่าอ่ะเราลองโอกาสตรงนี้ดูแล้วกัน
อืม อืม อืม
แล้วก็สมัครไปกับเพื่อนครับผมซึ่งเพื่อนนี้แบบหุ่นสูง slender เป็นนายแบบเลยครับหล่อด้วย
อืม
แล้วก็ผมตอนนั้นก็หุ่นตันๆ เป็นนักกีฬา
เป็นนักรักบี้อยู่
ใช่ครับเป็นนักรักบี้อยู่ แล้วก็ไปพร้อมกันเผอิญว่าเขาไม่ติดแต่ผมติด
เอ้ยส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้ทั้งนั้น
ผมก็เลยแบบงงครับ เอ๊ะ ตอนแรกเขาส่งมาแบบผิดคนหรือเปล่าวะ
อืมอืมอืม
<laughs> แต่แบบสุดท้ายแล้วก็โอเคเราได้โอกาสตรงนี้ก็ทำเต็มที่ครับผม
เดี๋ยวก่อนอันนี้คือเราไปทั้งหมด2ซีซั่นด้วยกันใช่ไหม
ใช่ครับผม
ซีซั่น2และซีซั่น3
ใช่ครับ
ถูกต้องไหมแต่ทั้ง2ซีซั่นเราไม่ได้คว้าตำแหน่งที่ใจเราอยากได้
ใช่ครับ ครับ
ท้อไหมตอนนั้น
สำหรับซีซั่นแรกเนี่ยผมรู้สึกว่าทุกอย่างมันยังใหม่อยู่ผมใหม่ไม่ชนะไม่เป็นไรเรายังมีโอกาสอีกเยอะตอนนั้นเราแค่19เองอะครับผมแล้วก็แบบไม่เป็นไรเดี๋ยวโอกาสมันก็จะมาอีกเยอะครับผมแต่สำหรับซีซั่นที่2เนี่ยโอเคเราผ่านรายการมาแล้ว1ซีซั่นเต็มๆเรารู้ format แล้วเรารู้ว่าเกมมันต้องเล่นยังไงเรารู้การวางตัวเรามีประสบการณ์มากขึ้นเราก็เลยแบบอ่ะเราหวังมากขึ้นแล้วเราอยากได้ตำแหน่งที่สูงกว่านั้นซึ่งตอนนั้นผมอยู่ top 3แล้วครับก็สูงกว่านั้นก็คือก็ต้องที่1แล้วครับแต่ก็กลายเป็นว่า อยู่ประมาณ EP 6 ก็ถูกตัดออก
ถอดใจไหม
ก็นิดนึงครับผมตอนแรกก็มีแอบหวังว่าเอ๊ะเขาจะมีแบบดึงคนที่ออกมาแล้วกลับมาหรือเปล่าแต่สุดท้ายก็ไม่มีครับผมเลย
แล้วกลับเข้าไป แล้วทำยังไงถึง ฮึดสู้ต่อได้
คือผมรู้สึกว่าแบบถ้าเราจะมาแค่แบบจมอยู่กับมันอย่างเดียวมาเศร้าอยู่กับมันหรือมาท้อมันชีวิตเรามันไม่ก้าวหน้าต่อไปอะพี่พีเคสุดท้ายเราก็ต้องพัฒนาตัวเองให้ไปหาโอกาสใหม่ๆแล้วก็ถ้ามีโอกาสมาเนี่ยเราก็ต้องรีบคว้ามันเอาไว้ครับผม
เฟสมันให้อะไรกับเรา
ครับหลักๆเลยคือประสบการณ์และบทเรียนครับผมคือมันเอาง่ายๆมันคือโรงเรียนสอนนายแบบนักแสดงครับผมอันดับต้นๆของประเทศเลยตอนนี้ถ้าดูครับ Miss Universe Miss Grand The Face หมดเลยครับผมคือผมรู้สึกว่ามันให้หลายอย่างคือหนึ่งเราอยู่เป็นรายการเราต้องพูดอยู่แล้วเราต้องมีสัมภาษณ์กับ ทีมงานอะไรอย่างนี้เพื่อที่จะ on air ใช่ไหมครับผมแล้วก็2แน่นอนเราต้องเรียนเดินแบบด้วยครับผมแล้วก็เรียน acting คือมันรอบด้านจริงๆนะครับ
ประทับใจอะไรที่สุดเอา Face Men Thailand นะ
ผมรู้สึกว่าเพื่อนๆที่ได้จากรายการนี้ก็คือคุณภาพทุกคนแล้วก็ mentor connection ที่เราได้จาก mentor ของเราครับไม่ว่าจะเป็นพี่หมูอาซาว่าแม่อาร์ตอารยาพี่ลูกเกดเนี่ยครับผมนี่คือ top ของวงการบันเทิงไทยจริงๆและไม่ใช่แค่บันเทิงแฟชั่นด้วยครับผมคือมันกลายเป็นว่าเราถูก slingshot เข้ามาเลยแทนที่จะแบบเหมือนกับก้าวกระโดดเฉยๆนี่คือแบบดิ่งขึ้นไปถึงจุดที่สูงมากๆครับผมก็เลยแบบต้องขอบคุณรายการ The Face จริงๆที่ให้ผมได้มายืนณจุดนี้ครับ
ถ้าย้อนกลับไป5ปีที่แล้วถ้าไม่มี Face Men คงไม่มีคิมวันนี้
ไม่มีแน่นอนอันนี้ผมพูดได้เลยไม่มีแน่นอนครับผม
จริงเหรอ ว้าว ตอนนี้นะครับพูดถึงมงที่ลงไปหมาดกับ Mr. International 2023 ซึ่งเราก็เป็นเจ้าภาพด้วยถูกต้องไหมภาษานางงามเขาเรียกว่ามงคาบ้าน
ครับ ครับผม
อันนี้ถูกไหม
ใช่ครับผมก็เขาเรียกแบบนั้นจริงๆครับผมแต่คือจริงๆมันมีปัญหามันมีหลายประเด็นนะครับกับการมงคาบ้านเพราะหลายประเทศเนี่ยที่เขามองจากแค่ข้างนอกครับเขาจะแบบเอ๊ะมันล็อกหรือเปล่าอ๋อแน่นอนสิจัดที่ประเทศไทยสปอนเซอร์คนไทยเขาต้องให้คนไทยมงสิหลายคนอาจจะมองแบบนั้นซึ่งจริงๆแล้วทางกองเองก็มองแบบนั้นเหมือนกันว่ามันจะดูไม่ดีหรือเปล่าหลายคนเขาบอกว่าแบบไม่อยากให้ประเทศไทยชนะมันจะดูไม่ดียิ่งตอนนี้แบบลิขสิทธิ์เพิ่งมาอยู่ที่ไทยเป็นปีแรกด้วยครับผมก็เลยเหมือนมีประเด็นตรงนี้แต่พอเหมือนกับว่าผมได้ทำเต็มที่จริงๆและคือเหมือนทุกคนก็มองเห็นศักยภาพในตัวผมเนี่ยครับผมคะแนนของกรรมการมัน
อ๋อ
มันให้ผมจริง ๆ ก็เลยเหมือนกับว่าเขาก็บอกว่าเออเราจะมาตัดโอกาสเด็กทำไมอะไรเงี้ยผม
จริง
แล้วก็เขาก็บอกว่าถ้าเกิดปีหน้าจัดที่ไทยอีก แล้วจะไม่ให้ไทยชนะเนี่ยก็ไม่ต้องส่งมาเลยไหม
ก็จริง
ใช่ไหมครับผมก็เลยผมก็บอกเออมันก็จริงแบบนี้นะ
เออ พี่ว่า what's fair fair เนาะ
ใช่ครับผม
เราว่ากันไม่ได้หรอกอะไรทำให้เรามาถึงเวที Miss International ได้อะจุดเริ่มต้นอยู่ตรงไหน
ผมไม่นึกเลยนะครับผมว่าจะมาประกวดเวทีชายงามแบบนี้เลยด้วยซ้ำเพราะเราก็มีงานในวงการบันเทิงเราเล่นละครอยู่แล้ว
อืม
เรามีงานพิธีกรอะไรบ้างอยู่แล้วครับผมเราก็ไม่นึกว่าเราจะแบบเข้ามาประกวดอีกครั้งเพราะเราผ่าน The Face แล้วใช่ไหมครับผมแต่พอวันสุดท้ายของการประกวดผมก็ดูเหมือนว่าช่วงจังหวะชีวิตเราตอนนี้ก็แบบทรงๆเรื่อยๆไปของเราใช่ไหมครับผมเรามาดูเวเอาครับผมว่า ข้อที่ได้เปรียบกับการประกวดกับข้อเสียเนี่ยมันมีอะไรบ้าง
อืม
แล้วผมก็บอกเอ๊ะถ้าเราประกวดไปมันก็คงไม่เสียหายอะไรมั้ง ผมก็เลยถ้างั้นเราลองแล้วกัน
อืม
สักครั้ง
ลุย
ครับผมครั้งแรกและครั้งสุดท้ายเลย
อ๋อหลังจากนี้จะไม่ลงแล้วเหรอ
คือ ไม่ลงแล้วครับผม อันนี้คือจบแล้วครับผม อันนี้ผมรู้สึกว่าผมบรรลุเป้าหมายของตัวเองแล้วครับผม
นั่นหมายความว่าจากปีนี้เป็นต้นไปเนี่ยวงการการประกวดจะไม่เห็นคิมบนเวทีอีก อาจจะเป็นกรรมการข้างล่าง
กรรมการข้างล่าง หรืออาจจะมีการโชว์ตัวอะไรแบบนี้ แต่การเข้าไปเป็นผู้เข้าประกวดอีกรอบ ผมว่าไม่น่ามีแล้วครับ
ไม่เอาแล้ว ระหว่างประกวดได้ไปมูเลยไหม เพราะไม่
<laughs> คนวงการบันเทิงไทยก็ต้องมีนิดหน่อยแหละครับ
จริงเหรอ
ครับผม
เราดูเด็กอินเตอร์มากเลยนะไปมูอะไร
ก็จริงๆอินเตอร์แหละครับเพราะตอน The Face นี่คือไม่แตะเลย ก็มีแบบผู้ใหญ่พาไปไหว้อะไรนิดหน่อยนิดหน่อยผมว่าโอเคไหว้ไหว้ไหว้ก็เราก็ไม่ลบหลู่แหละครับผมแต่ก็
อืม อืม
พอเราอยู่มาสักพัก 5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยครับผมก็เริ่มมีผู้ใหญ่พาไปบ้าง ไปขอนี้นะ
อืม
แล้วก็แบบมันเจาะจงมากขึ้นครับไม่ใช่แค่แบบไปวัดอ่ะแค่ขออะไรเงี้ยมันเริ่มเจาะจงคุณต้องทำอันนี้นะ
อืมอืม
อันนี้step ตามนี้นะขอ
ต้องทำอะไรบ้างอ่ะ
สำหรับผมผมก็ไปเจอแบบครูบาที่ผมแบบนับถือใช่ไหมครับผมแล้วก็มีไปมูที่อยุธยาอะไรแบบเนี้ยครับผม
อืม เหรอ
ใช่ครับผมก็จะเป็นจุดๆๆไป ซึ่งผมก็ต้องไปแก้บนนะครับตอนนี้
และ ได้ทำยัง
<laughs> ก็ยังไม่ครบครับผมเพราะยังไม่มีโอกาสได้ไปอยุธยาครับ
แล้วเดี๋ยวก่อนนะยังไม่ครบนี่คือไปมูไว้กี่ที่เนี่ย
<laughs> ก็มีคุณแม่ก็ไปมูให้อีกครับผม
เหรอ
ใช่ครับผมคุณแม่ก็เหมือนกันไม่ค่อยมูอะไรไม่บนเลย แต่ก็พอมาโอกาสนี้ก็แบบเอ้ยอยากให้สุดๆจริง
เออ
ๆ ก็เลยแบบไปขอมาบ้างอะไรอย่างงี้ไปบนมาบ้างครับผม
อืมอืม พี่แค่ไม่เข้าใจว่าเด็กลูกครึ่งด้วยอ่ะคนรุ่นใหม่แบบเนี้ยยังเชื่อในเรื่องแบบนี้ด้วยเหรอ
ครับ คือจะเชื่อไหมก็ไม่100%นะครับผมเพราะผมจริงๆผมเป็น
อืม
agnostic ผมไม่ได้แบบไม่ได้เชื่อในศาสนาใดศาสนาหนึ่งแต่ชอบแบบ
อืมเหมือนพี่ เหมือนพี่เออ
หลายๆหลายๆอย่างใช่ไหมครับผมแต่ก็เหมือนว่าพอเรา ลองทำแล้ว แล้วเหมือนกับว่า coincidence ทุกอย่างมันแบบมันเป๊ะ และทุกอย่างมันรู้สึกมาง่ายกับเราอะครับผมเราก็หรือว่ามันจริงอะ
อืม อืมอืม
ใช่ไหมครับ ก็แบบเราก็ไม่สามารถรู้ได้ครับผมแต่คือทำไปก่อนมันก็ไม่เสียหายอะไรอยู่แล้ว
อืม
ถ้าเกิดมันไม่มีอะไรที่แบบเอ้ยเราต้องแบบ เหมือนแบบรู้สึกไม่ดีว่าเราต้องทำอะไรเงี้ยก็ไม่ต้องทำครับผมแต่คือถ้าเรารู้สึกว่าเออมันไม่มีข้อเสียหายไม่ได้เอฟเฟกอะไรเรามากขนาดนั้นก็ทำไปเถอะ
สิ่งที่เราบนไว้ใหญ่สุดคืออะไรอ่ะ
ผมจะ เอาคณะรำไปถวายครับผม
อ๋อเหรอ
ใช่ครับที่อยุธยาครับ
แต่ยังไม่ได้ทำ
ยังครับผมเพราะยังไม่มีเวลาครับ
คณะรำนี่ใหญ่ขนาดไหน
ก็ไม่ได้ใหญ่มากครับผมแต่ก็ต้องแบบให้ไปโชว์รำแล้วก็เอาของไปถวาย
Mister International 2023 รอบไหนยากที่สุด
ผมว่ามันก็ต้อง final แหละครับผมเพราะว่ารอบอื่นๆก็คือการโชว์ตัวการเดินอย่างเดียวการใส่เสื้อผ้าใช่ไหมครับผมแต่ก็ในรอบ final เนี่ย ก็คือเราต้องตอบคำถามด้วย
รอบ3คนสุดท้าย
ห้าตั้งแต่ 10 ครับผมคือ 10 ก็มีเริ่มพูดคุยกันบ้างแล้ว ก็มีคำถามง่ายๆ แบบรู้สึกยังไงว่าแบบมาประกวดที่ไทยในฐานะเจ้าบ้านอะไรเงี้ยผมก็มีคำถามอะไรแบบนี้ แล้วก็คำถาม top 5คำถาม top 3ครับผมซึ่งแน่นอนการตอบคำถามมันก็ไม่ได้ง่ายอยู่แล้วครับผมซึ่งส่วนมากมันจะเป็นจุดที่หลายคนช็อต
ใช่แต่เราไม่ช็อต
ครับผม ไม่ช็อต
แสดงว่าเราเตรียมมาดี หรือเราอินกับคำถามเหล่านี้อยู่แล้ว
คือก็เราก็อินอยู่ระดับหนึ่งครับผมแต่ก็ด้วยประสบการณ์ที่เรามีได้รับงานพิธีกรบ้างได้ทำการแสดงครับผมมันเหมือนกับว่าเราชินในการพูดแล้วครับผมแล้วก็มันเหมือนมัน flow อยู่แล้ว ยิ่งเป็นภาษาอังกฤษนะครับผมเราก็เป็น native speaker อยู่แล้ว ก็เลยไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่
คำถามในรอบสามสุดท้ายคุณผู้ชมครับ เกี่ยวกับการยกเลิกการจำกัดอายุของผู้เข้าประกวดนางงามเวทีหนึ่ง ซึ่งทีมงานบอกพี่ว่าคิมตอบได้ดี จนชนะใจกรรมการ
ครับ
ตอนนั้นตอบว่าอะไร
ตอนนั้นนะครับจะเอาเป็นเวอร์ชันไทยหรือเวอร์ชันอังกฤษครับผม
ได้หมด
ครับเอาเวอร์ชันไทยละกันครับผมตอบไปเลยว่า
มา
ผมรู้สึกว่ามันไม่ควรปิดกั้นเพราะว่าเวทีนางงามเนี่ยมันได้พัฒนามาหลายปีแล้ว และตอนนี้มันไม่ใช่แค่แบบต้องการคนที่หน้าตาดีอย่างเดียว แต่เราต้องการคนที่เข้าถึงผู้คนได้มี talent นะครับผมแล้วก็สามารถเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้อื่นได้ ผมก็บอกว่า age is just a number อายุเป็นเพียงแค่ตัวเลข แต่ถ้าคุณมีไฟในตัวคุณที่จะเป็นสามารถเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้อื่นได้ คุณก็สามารถทำได้ครับผม
เราส่วนตัวแล้วได้อะไรจากเวที Miss International
ผมได้พันธมิตร ผมได้เพื่อนๆ ทั่วโลกเลยครับผม คือตอนนี้กลายเป็นว่าแบบถ้าไปประเทศไหน ทั่วโลกก็
มีบ้านอยู่
ฮัลโหล <laughs> ใช่ครับ แล้วก็อีกอย่างก็คือเหมือนว่าเราก็ได้ประสบการณ์ตรงนี้ด้วยครับผม คือมันเป็นประสบการณ์ที่เราไม่สามารถหาจากที่ไหนได้อีกแล้วจริง
จริง แล้วเพื่อนๆ30กว่าคนใช่ไหม
ๆ ครับ
ตอนเข้ามาเมืองไทยมีโอกาสได้พาเขาไปเที่ยวไหม
ยังเลยครับผมแต่คือผมพูดตั้งแต่แรกเลยครับผมคือเรารู้อยู่แล้วว่าในการเข้ากองเนี่ยเราไม่มีเวลาทำอย่างอื่นเลย คือเราต้องทำกิจกรรมของเขาเสร็จปุ๊บแล้วอาจจะทำคอนเทนต์อะไรอย่างนี้ เพื่อที่จะทำให้สปอนเซอร์อะไรเงี้ยผมแล้วก็ต้องเข้านอนแล้ว คือมันกิจกรรมมันเยอะจริง ๆ เราต้องพักผ่อนใช่ไหมครับแต่ผมก็บอกนะ ถ้าเกิดใครอยู่ต่อหรืออยากจะกลับมาทักหาผมผมพาไปเที่ยวให้ใช่ครับผม
เดี๋ยวพาไปเที่ยวเอง มีสอนอะไรเพื่อนๆเกี่ยวกับความเป็นไทยไหม
มีครับผมมีครับผมไม่ว่าจะเป็นการรำเพราะตอนอยู่อยุธยาก็มีปาร์ตี้คืนสุดท้ายใช่ไหมครับก็จะมีการรำอะไรอย่างนี้
เอาเราสอนเขารำด้วย
สอนเขารำครับผมมีคลิปอยู่นะครับมีคลิปอยู่ก็เข้าไปดูได้ แล้วก็อย่างอื่นก็จะเป็นพวกแบบ คำพูดง่ายๆครับผมสวัสดีครับขอบคุณครับอะไรเงี้ยผมหลายคนเขาก็ให้ความสนใจเช่นกันครับผม
อืม แล้วเขาพูดได้ไหม
พูดได้ครับผมตอนสุดท้ายก็คือแบบเหมือนวัน final ครับทุกคนก็จะพูดว่าขอบคุณครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับใช่ครับผม
ประมาณนี้เขาบอกว่าเพื่อนหลายคนโพสต์ถึงคิมเยอะมากเลยอย่างเช่นมิสเตอร์โคลัมเบีย
ครับ ครับ
สนิทกันไหม
สนิทครับแดเนียลแดเนียลเป็นคนที่น่ารักมากจริงๆนะครับคือผมเป็นคนที่เหมือนว่า
อืม
Thai hospitality ครับคุณแม่สอนมาตั้งแต่เด็กๆแล้วไปไหนก็เอาของไปให้คนอะไรเงี้ยผมดูแลคนให้ทั่วถึงซึ่งผมก็แบบมีการซื้อขนมอะไรมาให้เพื่อนทุกคนนะครับผมแล้วก็ดูแลทุกคนให้เต็มที่จริงๆครับเพราะเราก็เป็นเจ้าบ้านด้วยใช่ไหมครับผมแล้วก็เหมือนกับว่าเขาประทับใจในการดูแลของผมมากเขาก็เลยจริงๆอันนี้หลังบ้านนะครับเขาให้ของผมมาเป็นจริงๆเหมือนกับว่าทุกคนต้องเอาของชิ้นหนึ่งมาประมูลมาเป็นแบบของขวัญมาทำกิจกรรมแต่เขาเอาช็อกโกแลตและกาแฟจากประเทศโคลัมเบียที่เป็นออร์แกนิกและแบบของ
อืม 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 อืม
top ประเทศเขาครับเอามา2กล่องกล่องหนึ่งเอาไว้ประมูลและกล่องหนึ่งเขาบอกว่าเขาอยากให้ผม
ให้เราอ๋อ
ผมก็แบบประทับใจจริงๆแล้วก็ในรอบ
เออ
final ถ้าเกิดดูวิดีโอตอนที่ผมชนะครับผมก็จะเห็นด้านหลังเชียร์อยู่ก็คนหนึ่งก็คือโคลัมเบีย
อ๋อโคลัมเบีย
ใช่ครับเป็นคนที่น่ารักมากแดเนียลครับผม
ถ้าเขาดูอยากจะบอกอะไร
To Daniel, all the best to you and thank you so much for your support and know that you've got a brother in Thailand.
นี่สุดยอดมากจริงหรือเปล่าที่ทุกเวทีการประกวดตอนนี้หล่อหรือสวยอย่างเดียวไม่ได้แล้ว
อันนี้จริงๆเลยอันนี้ต้องพูดครับไม่ว่าจะเป็น เวทีชายงามเวทีนางงามเหมือนกันหมดครับผมตอนนี้ผมว่าบริบทการประกวดเนี่ยมันพลิกแล้วครับผมมันไม่ใช่แค่ beauty privilege อย่างเดียว
เราชนะมาคว้าตำแหน่งเนี่ยมันมีทั้งบวก
ครับ
แล้วก็มีคนที่มองในแง่ลบด้วยพอเราชนะมาแล้วเราเริ่มเห็นคอมเมนต์ลบๆเนี่ยเรารับมือกับมันยังไง
คือผมรู้สึกว่าคอมเมนต์ลบทุกคอมเมนต์ ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ไม่ดีนะครับบางอย่างเป็น constructive criticism
อืม
คือมันสามารถทำให้เราปรับปรุงตัวได้ครับผมเพราะแน่นอนเราไม่ perfect อยู่แล้วครับพี่พีเคเราสามารถปรับปรุงได้เรื่อยและบางทีการอ่านคอมเมนต์เนี่ยคือมันสามารถเอ๊ะตรงนี้เราสามารถปรับปรุงได้นี่ก็เอากลับมาไปใช้
เราไม่ถือเหรอ
ผมไม่ถือผมเป็นคนที่อยาก improve ตลอดเวลาถ้าเกิดผมอยู่กองผมทำอะไรการแสดงก็ตามครับผมทำเสร็จปุ๊บมีอะไรที่ผมสามารถปรับปรุงได้ไหมผมเข้าไปถามคนเลย
อืม
ครับผมและคือบางคนก็แบบเอ้ยดีแล้วดีแล้วแต่ผมบอกไม่เอาไม่เอาคือบอกจริงๆมีอะไรที่ดีไหมมีอะไรที่ไม่ดีปรับปรุงได้ไหมอะไรเงี้ยผมอยากรู้ซึ่งผมเป็นคนที่อ่านคอมเมนต์หมด
อืมอืม อืม อืม
จะดีไม่ดีผมอ่านหมด
นอกเหนือจากการประกวดแล้วเขาก็ยังมาขุดถึงเรื่องราวในอดีตด้วย
ครับ ครับผม
เรารับมือกับมันยังไงอะคือโอเค
คือ
ไอ้ constructive criticism โอเคเข้าใจอย่างหนึ่งแต่ถ้าพอเริ่มแบบเริ่ม
ครับผม
personal life ชีวิตส่วนตัว
ครับ
ไปขุดถึงอดีตเงี้ยเรายังโอเคกับจุดนี้ไหม
ผมรู้สึกว่ามันเป็นสิทธิ์ของเขาเขาอยากทำอะไรเขาก็ทำได้นะครับผมและคือผมรู้สึกว่าอดีตของผมมันเป็นอดีตแล้วผมไม่ได้ยึดติดกับสิ่งที่ผมเคยทำมาในอดีตแต่ผมโฟกัสกับปัจจุบันและอนาคตของผมมากกว่าครับผมคือผมเข้าใจแหละอาจจะมีแบบบางอย่างที่
อืม
ดีไม่ดีทุกคนมันก็เป็นแบบนี้ทุกคนอาจจะทำพลาดได้ครับผมแต่มันขึ้นอยู่กับว่าคุณจะลุกขึ้นมาสู้อย่างไรและคุณจะมองในอนาคตของเราอย่างไร
อืม ดีมาก
อันนี้ผมว่าสำคัญที่สุดครับ
อธิบายความหมายของคำนี้หน่อยจากใจเราเลยนะ
ครับ
หน้าตาดีชีวิตก็ง่ายขึ้นหรือ beauty privilege
Beauty privilege หลายคนเขาพูดถึงนะครับ โดยเฉพาะในการประกวดเนี่ย เพราะหลายคนก็อาจจะมองว่าการประกวดมันก็ beauty privilege อย่างเดียว คุณแบบหน้าตาดีก็เข้ารอบลึกได้ คือสุดท้ายแล้วเนี่ยพอเรามาอยู่ในการประกวดเวทีแบบเวทีนางงามเวทีชายงามแบบเนี้ยเราจะรู้เลยว่าทุกคนมันล้วนหน้าตาดีอยู่แล้วนะครับ ทุกคนที่มาก็คือ top top ของประเทศเขาทั้งนั้น และสุดท้ายคุณก็คือแค่หนุ่มหล่ออีกคนหนึ่ง มันก็ไม่มีผลอะไรอะครับผมมันขึ้นอยู่กับว่าคุณมีอะไรดีนอกจากหน้าตาของคุณ ที่จะสามารถทำให้คุณเนี่ยเป็น number one ได้ครับ
นี่ อ่ะคุยเรื่องเครียดไปเยอะแล้วไม่เอาละ
ครับ <laughs>
อยู่กับพี่ต้องสนุก เมื่อกี้บอกพี่ว่าคุณแม่เป็นคนขอนแก่น
ครับ
ถ้างั้นเราก็ต้องพูดสำเนียงภาษาอีสานได้แม่นบอ
แมนแล้วครับ
จริงเหรอเป๊ะเลยเหรอ
แมนครับแมนครับ ก็สำเนียงก็ได้อยู่ครับผมแต่คือบางทีอ่ะก็งึดคำบ่ออกคือกันครับผมงึดคำบ่ออก
หนึ่งคำบอกโอเค เราใช้คุณคิมของเราเนี่ยช่วยอธิบายศัพท์ภาษาอีสานให้ผู้ชมภาคอื่นซึ่งรายการนี้คนดูทั้งประเทศภาคอื่นเข้าใจด้วยกันนะเรามาเริ่มกันที่ทีมงานครับหมวดพืชผักผลไม้
ครับ ครับผม เออ
พี่พูดคำไหนอยู่พูดภาษาอีสานนะ
ครับผม
ฟักทอง
บักอึ
ก้อนใหญ่ไหม
<laughs> ก็ประมาณนี้นะครับ
<laughs> ครับผม น้อยหน่า
บักเขียบ
เหรอ
ครับ
สมมติบอกว่าแม่ไปตลาดซื้อน้อยหน่ามาฝากด้วย
ไปตลาดซื้อบักเขียบมาให้แน่ <laughs> บักซีดาครับ
<laughs> ฝรั่ง
อันนี้มักหลายครับผม
ทำไมอ่ะ
อร่อยแซ่บมันแซ่บ
พี่อยากรู้ภาษาอีสานน่ะฝรั่งบักสีดาเนี่ย
ครับผม ครับผม
กับฝรั่งที่มาเที่ยวเมืองไทยอ่ะใช่บักสีดาเหมือนกันป่ะ
ไม่เหมือนกันครับผมถ้าฝรั่งฝรั่ง
เอาฝรั่งโน้นเรียกว่า
เขาสิเรียกว่าเขาสิเอิญว่าฝรั่งครับฝรั่ง
เอ้า สะกดเหมือนกันเปี้ยเลยนะ
ฝรั่งกับบักซีดา ครับผม
เฮ้ยอยู่บักสีดา
<laughs> ก็มีนะครับมีนะครับบักซีดามาพี่มาพี่
เหรอ แล้วกระท้อน
<laughs> บักต้อง
บักต้อง
ครับ
อ่ะเรียนไปด้วยกันพุทรา
บักท่าน
เอาให้ยากกว่านี้นะ
ครับ
ชะอม
ผักขา
พักขาหมายถึงกำลังเมื่อยแล้วก็วางไว้ไงพักขา
<laughs> ไม่ใช่ผักขาครับผม
อ๋อ
ครับเขาจะเรียกผักขา
ย้ายจากพืชผลไม้มาเป็นหมวดอารมณ์ความรู้สึกบ้าง
ครับผม
หงุดหงิด
โอ้คนหวยคนหวยหลายครับผม
วันโอแบบโอเควันนี้ผมหงุดหงิดมาก
โอ้มื้อนี้คนหวยหลายนะ
<laughs> วันนี้ผมโกรธมาก
โอ้ศูนย์ศูนย์ครับอันนี้ได้ยินบ่อยครับศูนย์แบบโอ้
ศูนย์เนี่ยเหรอ
ศูนย์ครับ
มันแปลว่าโกรธเหรอ
ครับผมศูนย์อีหลีศูนย์คัก
ศูนย์อีหลี
ศูนย์หลาย ครับผม
<laughs> อ่ะคาดไม่ถึง
งึดงึดงึดบ่ออกจริงๆงึดก็คือแบบคิดด้วยครับผมแบบคิดก็งึดบ่ออกงึดคำบ่ออกเหมือนเมื่อกี้ที่ผม
คาดไม่ถึงว่าคิมตัวจริงจะน่ารักแบบนี้
งึดบ่ออกเลยว่าคิมตัวจริงเนี่ยสีตาเป็นตาฮักจังซี่นะครับ
ไปไหนแล้ววะโอเคบ่น
บ่น จม จม
คุณผู้ชมครับทุกครั้งที่คิมหันไปทางขวาเนี่ยมันมีสคริปต์ตั้งอยู่
คือเอาดีครับบางคำผมก็คิดไม่ออกจริงๆครับผมคืออย่างที่ผมบอกคือผมเติบโตมาที่กรุงเทพครับผมก็เวลากลับบ้านเนี่ยก็เราจะซึมซับภาษาอีสานครับผมก็จะมีแบบบางคำที่เรารู้แต่ถ้าคำลึกๆจริงๆเนี่ยครับเราก็จะคิดไม่ออกครับผมและบางทีก็ลืมด้วย
อ่ะ อ๋อ ไม่รู้ บ่นนี่คืออะไรนะ
จมครับผม
ไหนลองพูดประโยคนี้สิแม่คิมเป็นคนขี้บ่น
<laughs> อีแม่คือจมหลายแท้
<laughs> อันนี้ชีวิตจริงหรือประโยค
อะ
<laughs> ความสนุกกำลังจะเริ่มขึ้น
อ่า
ความสนุกกำลังจะเริ่มขึ้น
คือจริงๆถ้าเกิดพูดว่าความสนุกกำลังจะเริ่มขึ้นเนี่ยครับผมความม่วนกำลังสิเกิดขึ้น ความม่วนแต่ก็จะมีคำว่าจวดเช่นกันครับผมจวด
ความม่วน ความจวดกำลังจะเกิดขึ้น
ก็น่าจะใช้ประมาณนั้นได้เหมือนกันครับผม
โอเค ไม่มีการตอบรับไม่มีการเคลื่อนไหว
อันนี้ผมไม่ทราบเหมือนกันนะครับอันนี้ผมไม่เคยใช้จริงๆ
คุณไม่รู้ได้ไงมันคือมิตรจีรี
<laughs> เฮ้ยพี่พีเคใช้ยังไงครับผมพี่จีเลย
สคริปต์อยู่ข้างหน้าพี่เลย อ่ะคนไม่สุภาพเรียบร้อย
ส่วนลวดใช่ครับใช่ครับเขาบอกว่าส่วนลวด
เหรอ
ถ้าเกิดใช้ในแบบประโยคเนี่ยเขาจะบอกว่ามันคือส่วนลวดแท้บอกทำไมแบบมารยาทไม่ดีจังเลยอะไรเงี้ยเหมือนแบบคนแบบอยู่ดีๆก็ไปกินอาหารของคุณเนี่ยครับอะไรแบบนี้เขาจะใช้ส่วนลวดใช่ครับส่วนลวด
เอาเป็นส่วนลวดอ่ะเป็นส่วนลวด
ครับผม
คุณผู้ชมครับไม่ได้มาบ่อยๆนะครับที่เราเห็นผู้ชายหน้าตาดีอย่างนี้ลูกครึ่งไทยเป๊ะอังกฤษเป๊ะอีสานเป๊ะด้วยเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นก่อนจะเบรกโฆษณาเนี่ยคิมช่วยรวบ3ภาษานี้ก็เป็นประโยคเดียวให้พี่หน่อยนะเอาตามนี้นะ
ครับผม
เป็นพิธีกรอยู่แล้วใช่ไหม <laughs> คุณผู้ชมครับอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนเด็ดขาดแล้วกลับมาคุยกับหนุ่มน้อยน่ารักจากขอนแก่นกันต่อพักกันสักครู่
ครับผม <laughs>
พร้อม 3 2 1 ลุย
Please stay tuned as after the show เดี๋ยวจะกลับมาเจอกับเรื่องจริง Night Life นะครับก็กลับมาเจอกับหนุ่มหน่อยขอนแก่นคนนี้ด้วยครับ
และช่วงนี้นะครับจะพาคุณผู้ชมไปสุนทรีกับเจ้าของเพลงฮิตติดชาร์ตอย่างเจมส์อาร์เธอร์ครับนี่คือศิลปินเจ้าของเพลงฮิตมากมายอย่างเช่น Say You Won't Let Go บทเพลงนี้ทำให้เขาได้เป็น RIAA หรือว่า Recording Industry Association of America Diamond Single ครับซึ่งเป็นหนึ่งในศิลปินเพียง 99 ท่านนะฮะในประวัติศาสตร์ของรางวัลนี้เช่นเดียวกับเอลตันจอห์นและบรูโนมาร์สอีกด้วยและที่สำคัญนะครับแฟนๆชาวไทยเนี่ยเตรียมพบค่ำคืนที่เต็มไปด้วยเพลงฮิตของเขาในคอนเสิร์ต James Arthur Southeast Asia Tour 2023 Bangkok ครับพุธที่ 19 พฤศจิกายนยูเนียนฮอลล์นะครับเปิดจำหน่ายบัตรตั้งแต่วันนี้ที่ Ticket Melon ความสนุกที่จะได้ร้องเพลงไปกับศิลปินระดับโลกรอคุณอยู่ครับ เรื่องจริง Night Life